สวัสดีครับ ผมธีรสิทธิ์เสนคำนะครับทำงานอยู่ที่ TP-LINK Enterprise นะครับ ผมทำงานในส่วนของดูแล product VIGI ที่เป็นกล้อง CCTV ของ TP-LINK นะครับ วันนี้เราจะมาแนะนำ product ใหม่ของ VIGI นะ จะเป็นกล้อง Series Insight มีกล้องที่เป็น Bullet นะครับ Turret แล้วก็ Fisheye นะครับ เรามาเริ่มกันที่ product ในส่วนของ Bullet ก่อนนะครับ ซึ่งก่อนหน้าเนี่ยทาง VIGI ได้ออกตัวซีรีส์ Insight รุ่น S345 มาแล้วนะฮะส่วนตัวนี้จะเป็นรุ่นที่ต่อเนื่องจาก Insight S345 ก็จะเป็น Insight S355 และ S385 นะฮะ ซึ่ง 2 ตัวเนี่ยความละเอียดจะแตกต่างกัน Insight S355 เนี่ยจะมีความละเอียดที่ 5 ล้านพิกเซล และ Insight S385 จะมีความละเอียดที่ 8 ล้านพิกเซลนะ วัสดุของกล้องเนี่ยจะเป็นโลหะนะครับ support IP67 นะครับ แล้วก็ทนน้ำทนฝุ่นได้ ติดตั้งภายนอกได้นะครับผม การติดตั้งเนี่ยจะเป็นการใช้ball joint นะครับ ซึ่งสามารถติดตั้งในมุมกล้องได้ที่หลากหลาย และมีความยืดหยุ่นค่อนข้างสูงนะ เวลาที่ติดตั้งแล้วพี่ก็สามารถหมุนมุมกล้อง แล้วก็ปรับมุมกล้องได้นะครับ ไม่ต้องไป เอากล้องออกจากตัวพื้นที่ติดตั้งนะครับ ในส่วนของ Bullet 2 ตัวนี้นะครับ ก็จะมีความละเอียดที่เพิ่มขึ้นจากซีรีส์ Insight S345 นะครับ ซึ่ง Insight S355 และ S385 เนี่ยก็จะมีรายละเอียดของภาพมากขึ้นนะครับ Bullet 2 ตัวเนี่ยก็จะมีเลนส์นะครับ2แบบก็จะเป็นเลนส์ในแบบที่เป็น 2.8 มิลลิเมตรและ 4 มิลลิเมตรนะครับ เลนส์ทั้ง 2 แบบเนี่ยก็สามารถเลือกใช้ในสถานการณ์ที่เหมาะสมได้นะครับ ซึ่งถ้าเกิด 2.8 จะเป็นเลนส์มุมกว้างที่สามารถใช้หน้าบ้านที่เห็นมุมกว้างๆเวลาที่เห็นรถเห็นคนเดินผ่านได้ หรือจะเป็น 4 มิลลิเมตรที่สามารถมุมเจาะขึ้นไปใช้ในพวกโกดังที่จะต้องมีคนเดินผ่านอะไรประมาณนี้ก็ได้เหมือนกันครับผมกล้อง turret ทั้ง 2 ตัวนี้ครับมีความละเอียดที่แตกต่างกันนะครับ กล้อง Insight S445 เนี่ยจะมีความละเอียดที่ 4 ล้านพิกเซล ส่วน ตัว Insight S485 เนี่ยจะมีความละเอียดที่ 8 ล้านพิกเซล ยิ่งความละเอียดเยอะก็สามารถเก็บรายละเอียดภาพได้มากขึ้นนะครับผม กล้อง 2 ตัวเนี่ยจะมาในหน้าเลนส์ที่ 2.8 และ 4 มิลนะฮะ ซึ่งสามารถเลือกตามการใช้งานสถานการณ์ได้ และการใช้งานเนี่ยก็อย่างที่บอกนะครับว่าลูกค้าสามารถปรับหน้ากล้องได้โดยตรงเลย สามารถหมุนปรับมุมกล้องได้ ถ้าเป็นปกติเนี่ยกล้องที่เป็นโดมอ่ะก็จะต้องถอดขอบแก้วเนาะ แล้วก็ปรับหน้ากล้อง หน้ากล้องตัวเนี้ยสามารถปรับเป็นโหมดแนวตั้งที่เป็น corridor mode เพื่อเก็บภาพให้ครอบคลุมมากขึ้น และกล้อง 2 ตัวเนี่ยจะ support ในเรื่องของ IP67 ด้วย IP67 เป็นโลหะ แล้วก็สามารถติดตั้งในชายคานอกชายคาได้ แล้วแต่การใช้งานของลูกค้านะครับ กล้อง Insight รุ่น S655i นี้นะครับ ก็จะเป็นกล้องรุ่นที่ภาพ 360 องศาเนาะ ก็กล้องเนี่ยก็จะถ่ายภาพมาเป็นวงกลม แล้วด้วยแอปของ VIGI และซอฟต์แวร์เนี่ยสามารถ gen ภาพออกมาให้เป็นภาพอัตราส่วนปกติได้ 16:9 4:3 แล้วแต่ลูกค้าเลือกใช้งานฮะ ซึ่งกล้องตัวนี้ จะ support IP67 IP10 แล้วก็กล้องเป็นโลหะทนน้ำทนฝุ่นได้ สามารถติดตั้งกลางแจ้งก็ได้นะ แต่ถ้าเกิดผมแนะนำให้ติดตั้งในห้องที่เป็นห้องที่ผมบอกว่าเป็นห้องประชุม ห้องโถงอะไรพวกนี้จะดีกว่าเพื่อเก็บภาพมุมกว้างทั้งหมด ซึ่งกล้องตัวนี้สามารถใช้งานได้หลากหลายตามพื้นที่ที่ลูกค้าสามารถ manage ได้นะฮะอาจจะเป็นการติดตั้งที่ตัวห้องโถงแล้วเป็นมุมกว้าง แล้วก็สามารถใช้พวกกล้องโดม หรือกล้อง turret หรือ bullet หรืออะไรพวกนี้ก็ได้ในการที่จะเป็นมุมเจาะอีกทีหนึ่งกล้อง VIGI Insight ทุกรุ่นนะครับมาพร้อมกับระบบ Smart Detection นะครับซึ่งสามารถตรวจจับบุคคลและยานพาหนะได้พร้อมสามารถสร้างอีเวนต์ของตัวกล้องได้ด้วย ยกเว้นกล้อง Fisheye ที่เป็นรุ่น Insight S655i นะครับจะมีฟังก์ชัน Motion Detection และ Smart Detection พื้นฐานมาให้ แต่จะไม่มีฟังก์ชันที่เป็น Human and Vehicle Classify หรือจำแนกบุคคลและยานพาหนะมาให้นะครับ ต่อมากล้องเนี่ย support PoE ซึ่งสามารถเดินสายแลนเส้นเดียวต่อกล้องได้เลย ถ้าเกิดว่าลูกค้าไม่สะดวกก็สามารถมีตัว 12 โวลต์ VDC ต่อได้เหมือนกัน สามารถ support Memory Card เป็น Micro SD card ใส่ Micro SD card ได้ถึง 512 กิกกล้องเนี่ยทุกตัวจะมี Two Way Audio มีทั้งไมค์มี speaker ในตัวนะ สามารถสื่อสารกับคนหน้ากล้องได้ เฉพาะกล้องที่ลงท้ายด้วย ZI นะครับ ที่จะไม่มีลำโพงให้ในตัว แต่จะมีสายต่อลำโพง Audio out ให้ต่างหากทุกกล้องเนี่ยจะเป็น True WDR เป็น Optical สามารถดูภาพได้คมกริบเลยนะครับ แล้วก็ใช้การแบบ 265 Plus เป็นการบีบอัดภาพเนี่ยซึ่งได้ละเอียดครบถ้วนนะครับผมภาพสวยสดใสไม่ต้องกลัวต่อมานะครับ ทุกกล้องที่มีตัวนี้นะครับผมที่เป็นสปอตไลท์เนี่ยจะมีฟังก์ชัน Active Defense ถ้าเกิดว่ากล้องเกิดอีเวนต์ขึ้นหรือ detect คนได้ในเวลากลางคืน หรือว่าในเวลาที่แบบไม่ใช่เวลาปกติ กล้องก็จะส่องสปอตไลท์แล้วก็มีเสียงแจ้งเตือนต่อมานะครับ กล้องทุกตัวมีระบบ VMS นะครับผมหรือ VG App ซึ่งสามารถดูกล้อง manage กล้องจากที่ไหนก็ได้ ครับผมและส่วนสุดท้ายที่สำคัญของกล้องวิจิเนี่ยคือรับประกัน 3 ปี ซึ่งกล้องวิจิเนี่ยจะไม่มีการซ่อมนะฮะจะเปลี่ยนให้ใหม่เป็นใหม่แกะกล่องเลยนะครับยังไงก็ฝากกล้องวิจิ Insight Series นี้ไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ ส่วนข้างหน้าเราจะมีผลิตภัณฑ์ตัวไหนมาแนะนำต่อฝากติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ